บันทึกลึกลับ
และที่เห็นอยู่นี่ก็คือแมลงปอบ้านครับ ที่เรามักพบเห็นกันบ่อยตามแหล่งน้ำลำธารต่างๆซึ่งหลังจากที่ผสมพันธุ์กันแล้วตัวเมียจะแยกตัวออกมาเพื่อบินไปตวัดหางวางไข่ ผ่านไป2 สัปดาห์ไข่ของแมลงปอในน้ำก็จะฟักออกมาเป็นตัวอ่อนที่เรียกกันทั่วไปว่าไอ้โม่ง และที่มาของฉายานี้ก็เนื่องจากริมฝีปากใสๆที่ปิดหน้าอยู่นั้น ทำให้ดูเหมือนมันใส่หน้ากากอยู่นั่นเองครับ เมื่อตัวอ่อนโตเต็มที่ก็ถึงเวลาที่มันจะสลัดคราบที่แสนจะขี้ริ้วออก แปลงโฉมเป็นแมลงที่มีสีสันสวยงาม ประหนึ่งอัญมณีแห่งธรรมชาติที่งดงามชวนหลงไหล หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วกับม้าน้ำสัตว์ที่มีรูปร่างแปลกแต่สวยงามชนิดนี้ ซึ่งนอกจากความแปลกที่เต็มไปด้วยความน่ารักของม้าน้ำที่ทำให้มันต่างจากปลาทั่วไปแล้ว เจ้าม้าน้ำยังถือเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกก็ว่าได้ที่ตัวผู้สามารถตั้งท้องได้ และเมื่อถึงเวลาที่ธรรมชาติกำหนด ด้วยสัญชาตญาณความเป็นพ่อที่ต้องรับภาระอุ้มท้องให้กำเนิดลูก พ่อม้าน้ำก็ทำหน้าที่ของมันอย่างดี นับเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นให้กับโลกใบนี้ของเราครับ ตั๊กแตนตำข้าวนับเป็นแมลงที่มีพฤติกรรมการผสมพันธุ์ที่น่าพิศวงและน่าสะพรึงกลัวเมื่อถึงช่วงเวลาผสมพันธุ์ตั๊กแตนตัวเมียจะดุมากและมันจะปล่อยกลิ่นพิเศษเพื่อดึงดูดใจตัวผู้ ซึ่งตั๊กแตนตัวผู้นั้นจะมีศูนย์ควบคุมประสาท2แห่งก็คือจุดแรกที่บริเวณหัวใช้รับรู้อันตรายอีกแห่งอยู่ที่บริเวณท้องทำหน้าที่เพื่อการสืบพันธุ์ดังนั้นประสาททั้งสองส่วนของตั๊กแตนจึงทำงานแยกจากกันโดยสิ้นเชิง หลังจากผสมพันธุ์เสร็จตัวเมียที่มีขนาดใหญ่กว่าจะกัดกินตัวผู้และตั๊กแตนเพศผู้ตัวนี้ก็ไม่รอดเช่นกัน แต่ถึงแม้ส่วนหัวของมันจะถูกตัวเมียกัดกินไปแล้วแต่ประสาทส่วนท้องของมันยังคงทำหน้าที่ต่อเพื่อการสืบทอดเผ่าดำรงพันธุ์ของตั๊กแตนต่อไปครับ กับคำพูดที่ว่าจงอางหวงไข่คงทำให้หลายคนนึกออกว่างูต้องออกลูกเป็นไข่อย่างแน่นอน และนี่ก็คือไข่ของงูหลามที่กำลังรอการฟักเพื่อที่ลูกงูหลามตัวน้อยๆจะได้ลืมตาออกมาดูโลก ลูกงูที่กำลังออกมาเผชิญโลกกว้างจะมีอวัยวะพิเศษเป็นฟันเล็กแหลมอยู่ที่ปลายจมูกเพื่อช่วยกรีดเปลือกไข่ให้ฉีกออกและเมื่อเปลือกไข่เป็นรูลูกงูก็จะโผล่หัวออกมาสำรวจโลกภายนอก แต่งูบางชนิดไม่เป็นเช่นนั้นครับคุณผู้ชมเพราะงูเขียวและงูแมวเซาจะออกลูกเป็นตัว ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการให้กำเนิดลูกงูแมวเซาครับ ซึ่งแม่งูตัวนี้ก็ตั้งท้องมาแล้วนาน3 เดือน ในที่สุดลูกงูตัวน้อยผู้โชคดีก็เคลื่อนตัวออกจากช่องคลอดของแม่งู ในช่วงแรกลูกงูยังคงอยู่ในถุงหุ้ม พวกมันมีอวัยวะพิเศษช่วยกรีดถุงให้ขาดเช่นเดียวกับพวกลูกงูที่ออกจากไข่ ในระหว่างนั้นแม่งูจะไม่ให้ความช่วยเหลือลูกงูเลย และเมื่อมันเบ่งลูกงูออกมาจนหมดท้องแล้วแม่งูก็จะจากไป ลูกงูแต่ละตัวต้องอาศัยสัญชาตญาณการดิ้นรนเอาตัวรอดซึ่งก็นับได้ว่าเป็นกลไกธรรมชาติที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับชีวิตน้อยๆเหล่านี้ครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าปลวกเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นสังคม มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน และนี่ก็คือปลวกในวรรณะนักรบครับ มันกำลังพร้อมใจกันสั่นหัวเคาะกับผนังรังให้เกิดเสียงเพื่อเป็นการขู่ขับไล่ศัตรูผู้รุกราน และถือเป็นการเตือนภัยพวกพ้องเพื่อนร่วมรังของมันอีกด้วย ปลวกในวรรณะนี้เป็นนักรบที่กล้าหาญแต่อาภัพครับเพราะธรรมชาติไม่ได้ให้ตาเพื่อการมองเห็น พวกทหารตาบอดเหล่านี้จึงอาศัยหนวดเป็นเครื่องนำทางที่ให้ความแม่นยำอย่างยิ่งยวด ซึ่งการทำหน้าที่ของปลวกในวรรณะนักรบนั้นก็เพื่อปกป้องคุ้มครองปลวกอีกสองวรรณะภายในรัง นั่นก็คือวรรณะพลรัง หรือปลวกงาน และวรรณะสืบพันธุ์หรือนางพญาหัวใจสำคัญของสังคมปลวก ขนาดของรังจะเล็กหรือใหญ่ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรปลวกอาจมีมากถึงแสนหรือล้านตัวภายในรังเพียงรังเดียว รังของปลวกบางชนิดมีการออกแบบที่น่าพิศวง พวกมันสร้างรังที่มีความสลับซับซ้อนและมีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองมากมายจนชาวบ้านเรียกขานรังของพวกมันว่าจอมปลวก ท่ามกลางบรรยากาศของป่าชายเลนแถบตำบลเหงาอำเภอเมืองจังหวัดระนองแห่งนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับชีวิตอีกชีวิตหนึ่งซึ่งครอบครองเนินดินที่มีลักษณะคล้ายจอมปลวก แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่แล้วเขาเรียกเนินดินนี้ว่าจอมหอบ และเจ้าของอาณาจักรแห่งนี้ก็มีชื่อว่าแม่หอบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ใครจะได้พบเห็นแม่หอบ วิธีเดียวที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่จะทำให้เราได้รู้จักหน้าตาของแม่หอบก็คือการขุดครับ และในที่สุดเจ้าสัตว์รูปร่างแปลกประหลาดลักษณะคล้ายกุ้งปูและกั้ง ในนามของแม่หอบก็ออกมาอวดโฉมทักทายพวกเรา และพฤติกรรมการขุดรูขนดินขึ้นมาสะสมไว้ที่ปากรูจนมีขนาดใหญ่นี่เอง เป็นที่มาของชื่อแม่หอบ สัตว์มหัศจรรย์อีกสายพันธุ์หนึ่งในป่าชายเลนของเมืองไทย ที่เราขอบันทึกในความเร้นลับครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือน้องปีโป้สัตว์เลี้ยงของหนู
ถ้าดูแค่หน้าอาจคิดว่าเป็นหนูหรือเป็นกระรอกแต่นี่ครับคือสิ่งที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเจ้าปีโป้ตัวนี้มันเป็นเม่นขนานแท้ 100% ถ้ามันยังอยู่ในป่าก็ไม่น่าแปลกอะไร แต่ที่ทำให้เราต้องมาถึงที่นี่ก็เพราะพฤติกรรมที่ผิดธรรมชาติของมัน ดูสิครับวันๆก็เดินตามต้อยๆน้องไข่มุกไปไหนเจ้าปีโป้ก็ต้องไปด้วยแม้กระทั่งเดินลงน้ำมันก็ยังลงไปทั้งๆที่โดยสัญชาตญาณของมันแล้วไม่ค่อยจะชอบน้ำสักเท่าไหร่ครับ นี่ไงครับสัญชาตญาณของเม่นป่าขนาดแท้ขนแข็งแหลมคมของเจ้าปีโป้จะตั้งชันใส่ศัตรูทันทีเมื่อมีอะไรมากวนใจหรือเมื่อมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เห็นแล้วก็ต้องบอกว่ามันออกจะน่ากลัวมากกว่าน่ารักเพราะโอกาสถูกมันทำร้ายมีสูงอย่างยิ่งแต่ที่แปลกก็คือกับทุกคนในบ้านหลังนี้โดยเฉพาะน้องไข่มุก เจ้าปีโป้กลับไม่เคยพองขนใส่ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น นอกจากไม่ทำร้ายสัญชาตญาณสัตว์ป่ายังถูกความรักของน้องไข่มุกสยบไว้จนทำให้มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องอย่างสิ้นเชิง จนก่อให้เกิดพฤติกรรมที่เกินกว่าจะเชื่อได้ว่าเป็นเม่นป่าให้เราได้เห็นกันในวันนี้ คุณผู้ชมที่เคยมาเยือนศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้คงจะทราบกันดีว่านอกจากจะได้มาสักการะพันท้ายนรสิงห์แล้วยังจะได้พบกับความน่ารักน่าทึ่งของเจ้าเหมียวอีกด้วย เหมือนกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่กำลังมีความสุขสนุกสนานบนความแปลกใจว่าทำไมเจ้าเหมียวนาคเพศผู้ตัวนี้ถึงมีความแสนรู้เกินนาค
มาขายของเขาก็จะมาด้วย แล้วบางทีเขาก็จะมาเขาก่อนเองเลย ตั้งแต่6 โมงเช้าเขาก็มาแล้ว มืดๆเขาก็จะกลับบ้าน
ฟังแล้วไม่อยากจะเชื่อนะครับว่านาคธรรมดาตัวนี้จะรู้เวลารู้หน้าที่ขนาดนั้น
ทีแรกเขามาเองที่บ้านน่ะ ก็ให้อะไรเขากินเป็นประจำอย่างเงี้ย แล้วมารู้ทีหลังว่ามีเจ้าของเอาไปคืนเขามันก็ไม่ไป มันก็หนีกลับมาอีก ก็เลยอยู่ด้วยกันมาตลอดเลย
เมื่อมันตัดสินใจมาอยู่ที่นี่นิสัยที่แปลกแตกต่างจากนาคทั่วไปทำให้ได้เลื่อนฐานะจากสัตว์เลี้ยงในบ้านขึ้นมาเป็นสมาชิกสำคัญในครอบครัวไปไหนไปด้วย แถมพอจะถึงบ้านก็รีบกระโดดลงน้ำทำหน้าที่เคลียร์เส้นทางเพื่อจอดเรืออีกต่างหาก แต่ความแสนรู้แสนเชื่องที่กลายเป็นความแปลกประหลาดพิสดารให้กับผู้พบเห็นของเจ้าเหมียว มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับทุกคนในครอบครัว เพราะทุกกิจกรรมจะต้องมีเจ้าเหมียวร่วมด้วย โดยเฉพาะการเล่นน้ำกิจกรรมโปรดที่มันสามารถโชว์สเต็ปลีลาได้เหนือกว่าใคร อย่างการควงสว่านใต้น้ำแบบนี้ ไม่มีมนุษย์คนใดทำได้อย่างเจ้าเหมียวแน่นอนครับ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงมีคำถามในใจว่าเพราะอะไรที่ทำให้เจ้าเหมียวละทิ้งพฤติกรรมตามธรรมชาติได้อย่างสิ้นเชิงขนาดนี้ คำตอบก็อย่างที่เห็นครับมันคือการเอาใจใส่เลี้ยงดูอย่างดีเพราะนอกจากคุณน้ำอ้อยจะให้ปลากินวันละเกือบ2 กิโลกรัมแล้วทุกคนในบ้านยังให้ความรักความอบอุ่นกับมันมาตลอดเกือบ5 ปี นี่แหละครับกุญแจสำคัญที่ทำให้เจ้าเหมียวเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ และมีพฤติกรรมแปลกประหลาดให้เราได้ทึ่งกันในวันนี้
อายุไม่กี่เดือนนะผมซื้อมาเลี้ยงโดยการเลี้ยงไว้ในพุงจนขนาดตัวเท่าแขนแล้วถึงได้ เอาใส่กระมังเลี้ยง นะครับเมื่อโตกระมังใช้ไม่ได้แล้วก็คือเลี้ยงไว้ในบ้าน
เรื่องเหลือเชื่อระหว่างคุณเขียดกับเจ้าเข่งที่ก่อร่างสร้างความรักพิสดารมากว่า10 ปีทุกวันนี้ได้เปิดเป็นการแสดงระหว่างคนกับจระเข้ด้วยโชว์ที่ไม่เคยพบเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่าไม่เคยมีใครกล้าทำนั่นเองโดยเฉพาะกับการเปิดคอจระเข้แบบนี้
เอาดูแล้วน่ารักดีก็เสียงตบมือทีครับผมนะครับ ให้ผ่านก่อนนะครับ
10 ปีก่อนตอนได้เจ้าเข่งมาใหม่ๆก็อาศัยเลี้ยงดูซุกอยู่ในเสื้อของคุณเขียด แต่ตอนนี้ดูสิครับนอนก็นอนเตียงเดียวกันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันที่สำคัญมันเป็นความรักอันตรายภายใต้คมเขี้ยวของจระเข้อย่างแท้จริง เพราะด้วยน้ำหนักกว่า80 กิโลกรัมยาวกว่า2 เมตรแบบนี้เจ้าเข่งสามารถกัดกระชากกลืนกินคุณเขียดได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้า
ความรักพิสดารของคนกับจระเข้ไม่ได้มีแค่นอนและคอยป้อนอาหารเท่านั้น ทุกๆวันคุณเขียดจะต้องอาบน้ำแปรงฟันให้เจ้าเข่งอีกด้วย
อาบน้ำเดี๋ยวเข้านอนหน่อย ไปเข้าบ้านเข้าบ้านไป
อาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาโปรดของเจ้าเข่งแล้วครับเพราะมันจะตรงดิ่งเดินขึ้นเตียงทันทีหาที่หาทางมาเหมาะแล้วก็ขอนอนหลับพักผ่อนก่อนที่จะตื่นมาเดินเล่นในตอนเย็นอันเป็นกิจวัตรของคนกับจระเข้ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้วที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ครับ
เอ๊ะก็ไม่ดุร้ายนะ
เลี้ยงไปแล้วก็ไม่กลัว
ก็เคยเล่นน้ำด้วยกัน
ถิ่นที่อยู่ของงูหลามยักษ์ปริศนาก็อยู่ที่บ้านของคุณตามั่นอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับ ดูสิครับว่ามันมโหฬารขนาดไหนใช้คนอุ้มตั้ง 4-5 คนยังแทบจะเอาไม่ไหว เห็นใหญ่ยักษ์ขนาดนี้เมื่อ10 ปีก่อนตอนที่ได้มาใหม่ๆมันมีขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยเท่านั้นครับ
ได้มาจากไอ้ตรงศาลาทางที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ย ไอ้หน้าห้องช่างฟาร์มไก่นะ เดี๋ยวนี้ก็ เรียกว่า10 กว่าปีแหละจำไม่ได้นะมัน10 กว่าปีล่วงไปแล้วนะ
10 กว่าปีผ่านไปความแสนรู้ของเจ้าหลามยักษ์ทำให้ทุกคนในบ้านหันกลับมารักมัน ในขณะที่มันเองก็ค่อยๆขยายความยักษ์ใหญ่ให้ผู้คนในละแวกนี้ต้องตกตะลึงกับความยาวกว่า 5 เมตร พร้อมความยาวรอบตัวกว่า 30 นิ้วน้ำหนักกว่า 300 กิโลกรัมเรียกว่าถ้าเกิดอยู่ตามธรรมชาติรับรองครับว่ามันสามารถเขมือบวัวได้ทั้งตัวเลยทีเดียว อยู่กับคนมานานนับ10 ปีแถมมีเนื้อไก่สดๆกินอาทิตย์ละ 3-4 ตัวเจ้าหลามยักษ์ก็เลยกลายเป็นงูหลามเชื่องและเป็นเพื่อนเล่นของทุกคนในบ้านโดยเฉพาะกับเด็กๆในละแวกนี้ นิยมมาขี่มากอดเล่นเหมือนเป็นหมอนข้างยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับ เด็กๆจะเล่นยังไงมันไม่เคยว่าแถมไม่มีอาการจะทำร้ายหรือรัดเด็กแต่อย่างใด ยกเว้นก็แต่เด็กๆจะทำร้ายตัวเองเท่านั้นแหละครับ เด็กๆมาล้มตรงหน้ามันก็ไม่ว่าอะไรเพราะมันไม่ได้เจ็บตัวด้วยนี่ครับแต่ถ้ามันรำคาญขึ้นมาอย่างดีก็แค่ค่อยๆเลื้อยหนีเท่านั้นเอง
บันทึกลึกลับ